เคยสงสัยกันไหมว่า เอ๊ะ ทำไมบางคดีศาลตัดสินมาแล้วถึงอุทธรณ์ต่อไม่ได้ วันนี้แหละ เราจะมาเจาะลึกกฎเกณฑ์ที่ดูเหมือนจะซับซ้อน แต่จริง ๆ แล้วสำคัญมาก ๆ เลยนะ ในเรื่องการอุทธรณ์คดีอาญาของไทย โอเค นี่คือสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้ เริ่มจากกำแพงด่านแรกเลยคือ ข้อจำกัดการอุทธรณ์แล้วไปดูเคสจริงกันว่า เมื่อศาลผิดพลาดเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น จากนั้นเราจะมาหาทางปลดล็อกอุทธรณ์กัน แล้วก็ทำความเข้าใจความต่างสุดๆ ระหว่างข้อเท็จจริงกับข้อกฎหมาย ปิดท้ายด้วยไฮไลท์เลย ประเด็นสำคัญที่ต้องรู้ไว้สำหรับสอบพลาดไม่ได้เลยนะ เอาล่ะ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย the appeal lockout หรือที่เราจะเรียกว่ากำแพงทางกฎหมายก็ได้ ซึ่งกำแพงที่ว่านี้ก็คือหลักการสำคัญในมาตรา 193 ทวิ ที่เป็นตัวกำหนดเลยว่า คดีแบบไหนกันนะ ที่จะถูกล็อกไม่ให้สิทธิ์ในการอุทธรณ์คำถามนี้เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเลยนะ คือทำไมล่ะทำไมกฎหมายต้องมาสร้างข้อจำกัดแบบนี้ไว้ด้วย ก็เพราะว่าลองนึกภาพตามนะ ถ้าทุกคดีไม่ว่าจะเล็กจะน้อย อุทธรณ์ได้หมด ระบบศาลคงจะล้นทะลักแน่ ๆ เลย กฎหมายเลยสร้างข้อจำกัดนี้ขึ้นมา เพื่อให้กระบวนการยุติธรรมมันเดินหน้าไป ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเอง นี่แหละ มาตรา 193 ทวิ คือหัวใจหลักของข้อจำกัดที่เราพูดถึงกัน ตัวบทเนี่ยกำหนดเกณฑ์ไว้ชัดเจนเป๊ะๆเลยว่า ในคดีอาญาที่ศาลกำหนดโทษจำคุกอย่างสูงไว้ไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท คดีแบบนี้จะอุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริงไม่ได้เลยนะ ทีนี้มาดูกันให้ชัดๆเลยว่า ไอ้ที่ห้ามกับที่อนุญาตเนี่ยมันต่างกันยังไง คือถ้าเป็นข้อเท็จจริงที่ห้ามอุทธรณ์มันก็คือการเถียงเรื่อง what happened เรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่ พยานคนนี้เชื่อได้ไหม หลักฐานพอหรือเปล่าศาลลงโทษหนักไปไหมอะไรแบบนี้ แต่อุทธรณ์ที่ทำได้คือข้อกฎหมาย อันนี้เป็นการเถียงเรื่อง how the law was applied คือศาลเอากฎหมายมาใช้ถูกมาตราไหม ตีความกฎหมายถูกหรือเปล่า นี่คือคนละประเด็นกันเลยนะ ต้องแยกให้ออก แล้วถ้าเกิดศาลเองนั่นแหละที่ทำพลาดล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น เรามาดูเคสจริงกันเลยดีกว่า จากคำพิพากษาฎีกาที่ 5974/2552 ฎีกานี้เป็นตัวอย่างที่คลาสสิกมากเลยนะ ที่จะแสดงให้เห็นว่า พอมีอะไรผิดพลาดตั้งแต่ต้นทางเนี่ย ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง อ่ะ ลองไล่ดูไทม์ไลน์นี้นะ จะเห็นเลยว่ามันผิดพลาดกันเป็นทอดๆเลย สเต็ปแรก ศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษจำคุกจำเลย แต่ให้รอการลงโทษไว้ก่อน สเต็ป 2 โจทก์หรืออัยการไม่พอใจ ขออุทธรณ์ว่าไม่ควรจะรอการลงโทษ ซึ่งการอุทธรณ์แบบนี้มันคือปัญหาข้อเท็จจริงที่ต้องห้ามตามกฎหมายเป๊ะๆเลย แต่สเต็ป3ศาลชั้นต้นดันพลาด รับอุทธรณ์ที่ต้องห้ามนั้นไว้ซะงั้น แล้วก็ส่งเรื่องต่อไปที่ศาลอุทธรณ์สเต็ป4ศาลอุทธรณ์ก็พลาดซ้ำไปอีก รับเรื่องมาพิจารณาแล้วก็พิพากษาแก้ให้ไม่รอการลงโทษจำเลย เห็นไหมว่ามันผิดซ้ำซ้อนกันมาตลอดทางเลย นี่แหละเรื่องมันถึงต้องไปจบที่ศาลฎีกา ศาลฎีกามาเห็นเรื่องนี้ปุ๊บ ท่านก็บอกเลย ชัดเจนเด็ดขาดมาก ตามที่เห็นในสไลด์เลยนะ ท่านบอกว่า การที่ศาลชั้นต้นรับอุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริงที่ต้องห้ามไว้ แล้วศาลอุทธรณ์ดันไปวินิจฉัยอุทธรณ์นั้นอีกเนี่ย มันไม่ชอบด้วยกฎหมายจบเลย คือผิดตั้งแต่ต้น ลองนึกภาพตามง่ายๆนะ มันเหมือนการแข่งฟุตบอลน่ะ กรรมการสนามศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ตัดสินผิดกติกาอย่างแรงเลย เช่น เป่าให้จุดโทษทั้งๆที่มันไม่ได้ฟาวล์ชัดๆ ผลการแข่งขันมันก็ไม่แฟร์ใช่ไหม ศาลฎีกาในเคสนี้ก็เปรียบเหมือนผู้ควบคุมการแข่งขันสูงสุด ที่ต้องลงมาดู และบอกว่า เฮ้ การตัดสินเมื่อกี้มันผิดกติกาอย่างร้ายแรงนะ ต้องยกเลิก เพื่อให้เกมของกระบวนการยุติธรรมมันกลับมาเป็นไปตามกฎกติกาที่วางไว้ ซึ่งไอ้ความผิดพลาดแบบนี้แหละ ที่เราเรียกว่าเป็นปัญหาข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยของประชาชนศาลสูงเลยมีอำนาจยกขึ้นมาวินิจฉัยเองได้เลย จุดนี้สำคัญมากนะ ดอกจันไว้เลย ต้องแยกให้ออกนะ ระหว่างสถานะของอุทธรณ์กับสถานะของคำพิพากษาศาลฎีกาท่านบอกว่าฎีกาของจำเลยน่ะให้ยกไปเลย เพราะมันเกิดมาจากกระบวนการที่ผิดมาตั้งแต่ต้น มันไม่ควรจะมีฎีกานี้เกิดขึ้นมาได้ด้วยซ้ำ แต่ส่วนคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์อันนั้นน่ะให้เพิกถอนหรือก็คือมันเป็นโมฆะไปเลย เหมือนไม่เคยมีคำพิพากษานี้เกิดขึ้นบนโลก เข้าใจไหม อันนึงคือยกคำร้องอีกอันคือคำพิพากษานั้นหายไปเลย เพราะมันไม่ชอบด้วยกฎหมายมาตั้งแต่ต้นแล้ว เพราะฉะนั้นผลสุดท้ายของคดีนี้ก็คือศาลฎีกากดปุ่มรีเซ็ตเลย เพิกถอนคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ทิ้งไป หยุดกติกาของจำเลย แล้วสั่งให้บังคับคดีไปตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้น ก็คือกลับไปที่จุดเริ่มต้นก่อนจะมีการอุทธรณ์ที่ผิดพลาดนั่นเอง เหมือนว่าเรื่องราวในชั้นอุทธรณ์ทั้งหมดไม่เคยเกิดขึ้น โอเค เมื่อกี้เราพูดถึงกำแพงที่มันล็อกการอุทธรณ์ไว้ใช่ไหม แต่ในกฎหมายเนี่ย เมื่อมีกุญแจล็อก มันก็ต้องมีกุญแจไข ในส่วนนี้เราจะมาดูกันว่า มีกุญแจดอกไหนบ้างที่จะมาปลดล็อก ให้เราสามารถอุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริงได้ แม้จะเป็นคดีที่ต้องห้ามก็ตาม กุญแจดอกนั้นก็คือมาตรา 193 ตรี ซึ่งให้ทางออกมา 2 ทางหลักๆ ทางแรกคือ ขออนุญาตจากผู้พิพากษาที่นั่งพิจารณาหรือลงชื่อในคำพิพากษาในศาลชั้นต้นนั่นแหละ ส่วนทางที่ 2 ก็คือ ขอให้อัยการสูงสุด หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายเนี่ยเขารับรองในอุทธรณ์ว่ามีเหตุอันสมควรที่จะอุทธรณ์ต่อไปได้ ลองนึกถึงสถานการณ์ในชีวิตจริงดูนะ สมมุติมีคดีลักทรัพย์เล็กๆ น้อยๆ โทษจำคุกสูงสุดไม่เกิน 2 ปี ซึ่งเข้าเกณฑ์ห้ามอุทธรณ์ข้อเท็จจริงเป๊ะๆเลย แต่ปรากฏว่าหลักฐานชิ้นเดียวที่ใช้ลงโทษจำเลย คือคำให้การของพยานปากเดียวที่ดูแล้วค่อนข้างคลอนแคลน ไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่ ในกรณีแบบนี้ ผู้พิพากษาเองก็อาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย คดีนี้มันก้ำกึ่งนะ การให้ศาลสูงได้ช่วยดูข้อเท็จจริงอีกที น่าจะเป็นธรรมกว่า ท่านก็อาจจะอนุญาตให้อุทธรณ์ในข้อเท็จจริงได้ นี่แหละคือตัวอย่าง เรื่องขั้นตอนนี้ก็สำคัญแบบสุดๆ พลาดไม่ได้เลยนะจำไว้เลยว่าต้องทำอะไรบ้าง 1. ร่างคำฟ้องอุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริงให้เรียบร้อย 2. ร่างคำร้องขออนุญาตอุทธรณ์แยกต่างหากอีกฉบับหนึ่ง 3. ซึ่งเป็นหัวใจเลยนะ ต้องยื่นเอกสาร2อย่างนี้พร้อมกัน และ 4. ทั้งหมดต้องยื่นภายในกำหนดเวลา 1 เดือนนับแต่วันอ่านคำพิพากษา พลาดข้อไหนข้อหนึ่งไปนี่คือจบเลยนะ อุทธรณ์ไม่ได้ทันที เอาล่ะ ทีนี้เรามาตอกย้ำหัวใจของเรื่องทั้งหมดกันอีกครั้ง นั่นก็คือการแยกให้ออกอย่างเด็ดขาดระหว่างข้อเท็จจริงกับข้อกฎหมาย ถ้าเข้าใจความแตกต่างตรงนี้ได้นะ จะเข้าใจภาพรวมของเรื่องนี้ทั้งหมดเลย ปัญหาข้อกฎหมายมันคือการตั้งคำถามเกี่ยวกับตัวบทกฎหมายล้วนๆเลยเช่น มีกฎหมายมาตราไหนมาใช้กับคดีนี้ได้บ้าง กฎหมายมาตรานี้ควรจะตีความว่ายังไง หรือข้อเท็จจริงที่ศาลรับฟังมาแล้วเนี่ย มันครบองค์ประกอบความผิดตามกฎหมายหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งคำฟ้องของโจทก์มันชอบด้วยกฎหมายไหม เห็นไหมว่ามันไม่ได้เถียงเรื่องเหตุการณ์เลย ส่วนปัญหาข้อเท็จจริงเนี่ยคือการเข้าไปท้าทายดุลพินิจของศาลโดยตรงเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการโต้แย้งว่าศาลไม่ควรเชื่อพยานปากนี้เลย หรือเถียงว่าหลักฐานที่โจทก์นำสืบมามันยังไม่พอให้ลงโทษจำเลยนะ หรือแม้แต่การขอให้ศาลสูงแก้โทษ เช่น ขอลดโทษ หรือขอให้รอการลงโทษ แบบนี้แหละ คือการอุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริงเต็มๆ มาถึงช่วงสุดท้าย สรุปประเด็นสำคัญสำหรับเอาไปใช้สอบกันเลยนะ นี่คือสิ่งที่ต้องจำให้แม่นๆเลย หลักการสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะ 1. เรื่องความสงบเรียบร้อย ถ้าศาลล่างทำอะไรผิดพลาดเกี่ยวกับกระบวนการพิจารณาที่ขัดต่อกฎหมายเนี่ยศาลฎีกาท่านมีอำนาจหยิบยกขึ้นมาวินิจฉัยเองได้เลย 2. ฎีกาที่ 5974/2552 จำเคสนี้ไว้ให้ดี มันคือตัวอย่างของการผิดพลาดซ้ำซ้อนของศาลล่าง ที่ทำให้คำพิพากษาศาลอุทธรณ์ถูกเพิกถอน แล้วคดีต้องย้อนกลับไปที่คำพิพากษาศาลชั้นต้น 3. ขั้นตอนตามมาตรา 193 ตรี การขออนุญาตอุทธรณ์ต้องยื่นคำร้องพร้อมกับคำฟ้องอุทธรณ์เสมอ ห้ามแยกยื่นหรือยื่นทีหลังเด็ดขาด และ 4. ถ้าเกิดศาลล่างสั่งไม่รับคำร้องขออนุญาตโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายศาลสูงก็ต้องสั่งย้อนสำนวนกลับไปให้ศาลล่างพิจารณาสั่งใหม่ให้ถูกต้อง เหมือนในเคสฎีกาที่ 5920/2562 นั่นเอง จะเห็นว่าความถูกต้องของกระบวนการคือสิ่งสำคัญที่สุดเลย เนื้อหาที่สรุปมาทั้งหมดนี้ก็จัดทำขึ้นเพื่อช่วยให้ทำความเข้าใจหลักการที่ซับซ้อนได้ง่ายขึ้นนะ แต่ยังไงก็ตาม เพื่อความแม่นยำที่สุด ควรจะตรวจสอบกับตัวบทกฎหมายและฎีกาฉบับเต็มอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็หากสนใจสรุปคำบรรยายแบบละเอียด สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ช่องฎีกาเก็ง เพื่อสอบถามราคาได้เลย